สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MYRO Gaming นะครับในที่สุดนะครับ patch 0.20H นะครับก็มาสักทีนะครับคาดการณ์ไว้ว่าจะมาวันศุกร์นะครับแต่สุดท้ายก็มาวันพฤหัสก็คือเมื่อวานนั่นเองนะครับซึ่งนัทได้ลองเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับนัทก็จะมาเหมือนกับ อธิบายแล้วกันว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรสำคัญสำคัญนะครับอาจจะไม่ได้บอกบทนะครับแต่เพื่อนๆน่าจะเห็นภาพว่ามีอะไรที่สำคัญบ้างนั่นเองนะครับหลักๆนะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับจะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับของ End Game นั่นเองนะครับทำให้ดีขึ้นนะครับหลักๆนะครับก็จะเป็นอยู่ 4 อย่างด้วยกันนะครับ1นะครับ Breach ดีขึ้นนั่นเองนะครับทำให้ Breach เนี่ยสามารถที่จะเหมือนกับ drop เศษแล้วก็ไปจบตอนสุดท้ายคล้ายๆกับตอนที่เราลง Simulacrum หรือว่า Delirium หรือว่า map หมอกนั่นเองนะครับทำให้เราไม่จำเป็นจะต้องฆ่ามอนแล้วก็เก็บไปหรือว่าฆ่าแล้วก็ค่อยๆเดินเก็บใน map นั่นเองนะถือว่าเป็น quality of life ที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็เพิ่มนะครับเหมือนกับ minimum หรือว่าขีดจำกัดในช่วงแรกถ้าเพื่อนๆไม่ได้ฆ่า Breach Boss ใช่ไหมครับ ก็ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะอยู่ใน Breach ได้นานขึ้นนะครับ Monster ติดอยู่ในซอกเกิดแล้วเกิดทับกันนั่นเองครับทำให้การกระจายการเกิดของ Monster ง่ายขึ้น อันนี้ก็เป็นคร่าวๆของ Breach นั่นเองนะอันนี้สิ่งที่1นะครับน่าจะเป็นเหมือนกับ Best Update ของคนที่ฟาร์ม Breach หลังจาก 0.1 เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับการอัปเดตครั้งนี้นะครับอันดับ2นะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับสำหรับอันดับ2เนี่ยเป็นสิ่งที่นัทชอบส่วนตัวแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ ฟาร์ม 0.20 G นะครับเพื่อนๆน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่า strong box แล้วก็ box หรือว่า chest ต่างๆ เป็นอะไรที่สำคัญมากหรือแม้แต่ essence นั่นเองนะครับแต่การที่เราจะเปิดหน้าจอไปแล้วก็เอาเขาเรียกว่าพวก exalt เอาพวก Scroll of Wisdom เนี่ยมาคลิกใส่ทีละอันทีละอันกด shift หรืออะไรก็ตามมันเสียเวลานั่นเองนะครับทาง GGG นะครับเขาก็ได้ทำเหมือนกับไอคอนเล็กๆทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะกดเอาใส่ได้เลยนั่นเองนะครับ ถ้ากล่องนะครับมันยังไม่ได้รับการตรวจสอบเพื่อนๆก็จะใช้ Scroll of Wisdom นั่นเองนะครับ แล้วมันก็จะเป็นขั้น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 ไปนั่นเอง Scroll of Wisdom Orb of Augment Transformation ใช่ไหมครับไอ้ Transmutation แล้วก็ไปพวก Exalt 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 แล้วก็ไป Vaal Orb อะไรประมาณนี้นั่นเองครับ เป็นอะไรที่เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆแบบดีแบบดีจัดๆเลยนั่นเองครับ เป็นการ save ในการฟาร์ม Strong Box ได้เหมือนกับหลาย 10 วิเลย ถ้าในมุมมองของนั้นนะครับ แล้วมันทำให้รู้สึกว่าเออไม่ต้องมากดอะไรหลายอย่างนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการลบความรำคาญไปได้มากเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับอ่ะแล้วก็ต่อมานะครับก็คือเรื่องที่3นะครับก็คือเพิ่มอัตราการ drop แล้วก็ลดนะครับลดทำให้เพดานนั่นเองทำให้การ drop ของเลเวล 20 นะครับ support gem skill gem level 20 skill gem ไม่ใช่ support gem เด level 20 skill gem แล้วก็ spirit gem นะครับรวมถึงเจาะ 5 รูนะครับเจาะ skill 5 รูนะครับให้ drop ง่ายขึ้น 3 เท่านั่นเองนะครับแล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะเจอได้กว่าแบบหลังๆเนี่ยหลายคนนะครับอาจจะเจอ เหมือนกับพวกเจาะ 5 รูเลเวล 20 เนี่ยหลัง 90 ไปแล้วนะครับ ก็คาดการณ์ว่าเพื่อนๆ น่าจะเหมือนกับเลเวล 90 ปุ๊บ พอเพื่อนๆ ลง tier 15 ปุ๊บ อะไรเงี้ย เพื่อนๆ ก็จะมีโอกาสเจอพวกเจาะ 5 รูใช่ไหมแล้วก็ skill level 20 นะครับ speed gem level 20 มากขึ้นนั่นเองนะมากขึ้นแล้วก็บ่อยขึ้นนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมเข้ามานั่นเองนะอันดับ3นะครับอันดับ4นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเหมือนเรื่อง Stash Tab นั่นเองนะครับสำหรับเรื่อง Stash Tab นะครับเรื่อง Stash Tab นะเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกซื้อได้ที่ Microtransaction Shop นะครับตอนแรกทีมงานบอกว่าเขาจะเหมือนกับเอามาอยู่ในเซลล์นะครับแต่นัดเข้ามาดูในเซลล์เนี่ยวันศุกร์นี้นะครับมันยังไม่เห็นนะวันพฤหัสนัดเข้าไปก็ยังไม่เห็นนะครับถ้าเพื่อนๆเข้าไปแล้วเจอก็บอกด้วยนะครับซึ่งมันก็จะมี Socketable Tab นั่นเอง Socketable Tab ก็คือเป็นพวก rune ต่างๆนะครับแล้วก็มี Visual Stash Tab นั่นเองนะครับ40 Socketable เนี่ย50 แล้วก็ 40 เหรียญนั่นเองนะครับแล้วก็มีการปรับอะไรต่างๆ แล้วก็มีทำ Affinity ให้มันดูดีขึ้นนั่นเองนะครับ Affinity ให้ดูดีขึ้นก็คือเหมือนกับทำให้เหมือนกับเวลาเพื่อนๆ กด Control คลิก item แล้วมันไปอยู่ในช่องที่ถูกต้องนั่นเองนะครับเพราะบางทีเวลาเพื่อนๆเอา gem ใส่ มันดันไม่ไปอยู่ใน socketable stash gem ใช่ไหมมันไปอยู่ช่องอื่นนั่นเองนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะมาเลือกซื้อได้สำหรับ stash tab อันใหม่นั่นเองนะ2อันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะซื้อแบบถูกกว่านั่นเองนะครับถ้าสมมติเพื่อนๆซื้อ50 point นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 150 160 ถูกต้องไหมครับใน Steam แต่ถ้าสมมุติเพื่อนๆเติมผ่าน Elasticshop นะครับก็คือเป็นสปอนเซอร์ของนัทนะครับเพื่อนๆจะได้ราคาถูกกว่า 150 บาท แน่นอนนั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะติดต่อไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Line @elasticshop หรือว่าใน Facebook Elasticshop นะครับลิงก์อยู่ใน description แล้วก็ในคอมเมนต์เดี๋ยวนัทแปะให้นะครับถูกกว่าแน่นอนสำหรับใครที่อยากจะซื้อไม่ใช่แค่ point นะครับถ้าเพื่อนๆอยากซื้อเป็นแพ็คก็มีราคาพิเศษถูกกว่าแน่นอนนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นสำหรับสปอนเซอร์ของนัทนะครับแล้วก็หลังจากที่นัทได้ลองเล่นมานะครับได้สักพักหนึ่งนะประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะครับสำหรับ patch ใหม่นะครับก็เรียกได้ว่าขอรีวิวแล้วกันว่าถ้าเพื่อนๆ คนไหนนะครับยังเหมือนกับ enjoy กับ 0.2 Dawn of the Hunt อยู่นะเพื่อนๆ ก็จะ enjoy มากขึ้นนั่นเองนะแต่สำหรับใครที่คิดว่าฟาร์มแล้วมันไม่สนุกนะครับมันก็จะยังไม่สนุกต่อไปแหละเพราะว่าเราต้องเข้าใจแหละว่าทิศทางของเกมนะ 0.2 ตอนนี้หลังจาก patch ต่อจากนี้เขาก็จะปรับเหมือนกับให้ end game เนี่ยทุกๆคอนเทนต์ของ End Game เนี่ยมันสามารถที่จะเล่นในเลเวลเดียวกันได้นั่นเองนะครับ ถ้าลองสังเกตเห็นนะครับในช่วงก่อนนะครับ patch ก่อนอันนี้มันก็จะเป็นการปรับ Expedition ใช่ไหม Visual ให้ดีขึ้น Simulacrum ให้ดีขึ้น ตอนนี้ก็มาปรับ Breach ให้น่าฟาร์มขึ้นนะครับ แล้วก็ Strong Box เห็นไหมเรามี End Game Content ที่ดีหลาย ๆ อย่างให้มันดีขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ จะพูดไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นคอนเทนต์สุดท้ายที่นัดเก็บไว้พูดก่อนจบแล้วกัน ก็คือจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของ Azmerian Wisp นั่นเองนะครับสำหรับ Azmerian Wisp นะครับทีมงานบอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง behavior ก็คือดีขึ้นแหละ ก็คือถ้าสมมุติเราเจอวิญญาณ 2 อันขึ้นไป มันก็จะวิ่งไปในทางเดียวกัน ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ นะครับ แต่ปัญหาของ Azmerian Wisp ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่นัดบอกไปนะครับว่า อัตราการ drop item rarity ที่มันเพิ่มขึ้นมา 300%เนี่ยคูณ 300%หรือว่าคูณ 3 นะครับ มันไม่ได้เพิ่มอย่างที่เราเห็นเลยนั่นเองนะครับ ก็คือคอนเทนต์อื่นๆเนี่ยมันปรับ rate drop มาแล้วนะครับ เราเห็นได้ชัดเลยว่ามันดีขึ้น แต่มีแค่ Wisp เนี่ยแหละที่มันไม่ดีขึ้น อันนี้นัดก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นที่โชคร้ายของตัวนัทเอง หรือว่าทางทีมงานเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโค้ดอะไรต่างๆ อันนี้นัดก็ไม่ทราบได้นะครับ ก็ได้แต่เหมือนกับชี้แจงให้เพื่อนๆเห็นแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงเกี่ยวกับเรื่อง Azmerian Wisp ก็ยังคงเป็นคอนเทนต์ที่ยังไม่น่าฟาร์มอยู่นะครับ ไปฟาร์มอย่างอื่นน่าจะคุ้มกว่านะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆโชคดีมาได้ Rite of Passage หรือว่าได้ charm ใช่ไหมครับ charm สัตว์เพื่อนๆก็รวยขึ้นมาทันทีเลย ตอนนี้ก็น่าจะหลายร้อย DY เผื่อๆอาจจะแตะไปถึง 1,000 DY ได้นั่นเองนะครับต่อมาก็คือเป็นการปรับเปลี่ยนนะครับให้เจอเกี่ยวกับ Air กับ Fox ก็คือเป็นเหมือนกับ Azmerian Wisp สีส้มนะครับให้ได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็นัดเล่นมาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับนัดก็เจอแล้ว 1 อันนะครับ ก็พูดง่ายๆก่อนหน้านี้นัดต้องเล่นประมาณวันหนึ่งก็คือตีสักประมาณ 3-4 ชั่วโมงถึงจะเจอครั้งหนึ่งประมาณนี้แล้วนัดก็จะหยุดเล่นนะครับ แต่เนี้ยก็ถือว่าเจอเร็วขึ้นก็คือประมาณ 3 เท่าอย่างที่เขาบอกก็น่าจะเป็นจริงนะครับ อันนี้แต่สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับดวงอยู่ดี แล้วก็การทำแท็บเล็ตของเพื่อนๆแล้วก็การอัพ Atlas นะครับเพราะว่าถ้าสมมติเพื่อนๆไม่อัพ Atlas อย่างเงี้ยการที่มันจะเจอมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่ถ้าเพื่อนๆอัพ Atlas มันก็ทำให้ดี แต่สุดท้ายมันก็กลับมาคำถามเดิมว่ามันคุ้มกับการที่จะไปอัพหรือเปล่านั่นเองนะครับแล้วก็มาคอนเทนต์สุดท้ายนะครับสำหรับ Rogue Exile นะครับ Rogue Exile เนี่ยนัดไม่ ได้ลองนะครับ เพราะว่าเล่นเล่นแล้วไม่ได้เจอนะครับ Rogue Exile เนี่ยก็เป็นคอนเทนต์ที่มันจะทำให้เราเห็น monster เนี่ยง่ายขึ้น เราจะให้เห็นเหมือนกับ monster ที่เป็น PVP อ่ะไอ้ monster ที่มันเป็น Rogue Exile เนี่ยเจอง่ายขึ้นนั่นเอง แล้ว aggro range ก็จะสั้นลงนั่นเองนะไม่ใช่ว่าเราอยู่สุด map แล้วมันก็เหมือนอยู่ดีๆ ก็เห็นแถบเลือดเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือเราต้องเข้าไปใกล้นะครับ ยกเว้นเราจะเหมือนกับยิง skill แล้วมันทะลุขอบจออ่ะอันนั้นอะ monster มันก็จะ aggro แล้วมันก็จะเห็นแถบเลือดนะครับ อันนี้สำหรับคอนเทนต์เนี้ยนัดไม่ได้ลองนะครับ ก็ยังไม่ได้เจอก็ เอามาฝากเพื่อนๆ มาบอกให้เพื่อนๆ ได้ทราบกันว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นเรื่องเหมือนกับ ยิบย่อยนะครับ เป็นเรื่องยิบย่อยทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แต่หลักๆก็คือถ้าสำหรับไอ้หลายคนนะครับ เล่นสาย Cast on Crit Cold Snap นะครับ ก็มีการ hot fix ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น <laughs> build ที่ถือว่า OP พอสมควรนะครับ แล้วก็ได้รับการ hot fix ไปที่เรียบร้อยสำหรับ 0.20 H ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ แล้วก็มีการเหมือนกับปรับ instant cash ต่างๆ ให้มันเหมือนกับเขาเรียกว่าให้มันดีขึ้น ซึ่งหลังจากที่นัดเล่น 0.20H นะครับ นัดรู้สึกว่าเกมมัน smooth ขึ้น อันนี้ไม่รู้ว่าเรามโนไปเองหรือเปล่าหรือคนเล่นน้อย อันนี้ ไม่มั่นใจเลยนะ อันนี้ขอบอกไว้ก่อนว่าไม่มั่นใจ แต่นะรู้สึกว่าเล่นเกม Patch นี้แล้วรู้สึกว่า smooth ขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการสรุปเกี่ยวกับ patch สั้นๆนะครับแบบสั้นๆเลยนะครับสั้นๆแบบโคตรสั้นให้เพื่อนๆได้เห็นภาพว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมนะครับที่จริงมันก็มีเยอะนิดๆหน่อยอ๋อแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะลืมไปอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่นัทชอบนะครับก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่อง Shrine นั่นเองก็คือ Shrine เนี่ยมันเพิ่มระยะเวลามากขึ้นนะครับก็คือประมาณ 50% เกือบ 2 เท่าใน 50% ก็คือจาก 60 เป็น 90 บางอัน 60 ก็บางอัน 90 ก็จะเป็น 120 ก็คือตีเป็นว่านาทีครึ่ง 2 นาทีเลยแบบ OP มากๆสำหรับ Shrine ตอนนี้เพื่อนๆสามารถที่จะไปอัพ Atlas ได้นะครับและก็ทาง Shrine เนี่ยก็มีการเหมือนกับdisable หรือว่ายกเลิก Greed แล้วก็ Corrupt Shrine ก็คือ Shrine ที่มันจะทำให้ item drop เนี่ยเวลาตกมามันจะกลายเป็น gold หรือเป็นเงินนั่นเอง หรือถ้าไอเทมตกลงมามันจะติด corruption นั่นเองนะครับ ซึ่ง2 Shrine เนี่ยเป็นอะไรที่หลายๆ คนไม่ชอบอยู่แล้ว หรือว่าคนส่วนใหญ่นั่นแหละ อันนี้รวมถึงตัวนั้นด้วยเนาะ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นภาพ และมันก็จะทำให้เหมือนกับShrine Divine แล้วก็ Shrine Resistance ก็คือ Shrine ที่มันเพิ่ม Rarity แล้วก็ Shrine ที่มันเพิ่ม Resistance นะครับหาง่ายขึ้นก็คือเหมือนกับเจอง่ายขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็น่าจะครอบคลุมเกี่ยวกับเรื่อง สำคัญสำคัญทั้งหมดแล้วนะครับ เพื่อนๆชอบคอนเทนต์ใหม่อะไรใน patch ใหม่นี้ เพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์ได้ให้นัดเดานะ หลายๆคนน่าจะชอบเกี่ยวกับการ เปลี่ยนแปลงของ Breach นะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นอะไรที่ น่าจะดูดีที่สุดแล้วนะครับอ่ะยังไงวันนี้นัดก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็พบกันในไลฟ์ของนัดได้นะครับ ในวันนี้นะครับเดี๋ยวนัดจะไลฟ์แล้วก็เรามาดู patch กันว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะยังไงวันนี้เดี๋ยวนัดขอตัวลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะครับ รักษาสุขภาพนะครับ เข้าหน้าฝนแล้วก็อย่าลืมพกร่มนะครับ แล้วก็ขอให้รักษาสุขภาพจะได้กลับมาเล่นเกมกันนั่นเองนะครับ ส่วนถ้ามีข่าวอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็น PoE League 1 ใหม่นะครับ หรือว่า PoE 2.0.3 นะครับ นัดจะรีบอัปเดตให้เพื่อนๆเลยนั่นเองนะครับ อย่าลืมกด subscribe ให้นัดด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรด่วนนัดจะไลฟ์นั่นเองนะครับ แต่ถ้าสมมติสรุปอะไรมาแล้วก็เดี๋ยวจะสรุปเป็นวิดีโอให้ ยังไงวันนี้นัดขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ขอฝากเกี่ยวกับ Elasticshop นะครับ สปอนเซอร์ของนัดด้วย สวัสดีครับผม